สวัสดีครับพบกับ FC Mobile อีกเช่นเคยครับวันนี้เดี๋ยวเราต้อนรับนะครับผู้เล่นของลิเวอร์พูลคนสำคัญนะครับในยุคยุคหนึ่งนะครับผมซึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ครับนั่นก็คือคนนี้เลยฮะ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
สำหรับน้องๆที่กดสมัครสมาชิกช่องนะครับพี่ป๊อปจะมีคลิปเก็งกำไรให้ทุกๆสัปดาห์นะครับโดยจะมีสมาชิกระดับขั้นริเริ่มนะครับหรือว่าห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับก็จะมีคลิปให้อยู่ที่หนึ่งคลิปต่อสัปดาห์ครับแล้วก็สมาชิกระดับน้องชายที่น่ารักครับหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนจะมีคลิปให้สองคลิปต่อสัปดาห์นี่ครับใครที่อยากสร้างทีมด้วยการหาเงินจากการเก็งกำไรนะครับ สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าหลายๆคนนะครับได้เงินหลักร้อยล้านต่อสัปดาห์ก็มีนะครับ
ตึกธรรมดาป้าก็ขาย คือกิเล่สี่ล้านเนี่ยมันก็ไปเจ็ดล้าน
เนาะขึ้นอยู่กับช่วงเวลานั้นๆนะครับแต่โดยปกติก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ อ่า สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์นี่ครับแล้วเจอกันในช่องชุมชนนะครับสวัสดีครับ สำหรับ Peter Crouch นะครับเดี๋ยวเราตั้งรับกันก่อนแล้วกันฮะอ่ะ มาแล้วนะครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่ล้านครับถามว่าราคานี้ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว อ่าราคาขึ้นแล้วนะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านแล้วนะครับอ่ะตอนนี้ก็เรามีมาเชลโนอยู่ที่ สอง สี่ ห้า ห้าตัวแล้วนะดังนั้นก็ตีขึ้นเองเลยแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะตีขึ้นเดี๋ยวขอเช็คนิดนึงนะว่า เราใช้ของครบหรือยังเผื่อว่าเราจะมีเส้นทางลูกผู้ชาย ได้ไหมได้อยู่ครั้งหนึ่ง ได้อยู่เส้นทางลูกผู้ชายอยู่ที่สักคนหนึ่งนะ อ่ามาแล้วมาแล้ว ปรับเสียงนิดนึงนะ เวลาตีมันจะได้แบบคึกครื้นนิดนึง นี่ป่ะ อ่ะก็เปลี่ยนจากอลิสันนะครับ มาเป็น Peter Crouch ซะงั้นฮะ เอาฮาใช่ไหมเนี่ยโอ้ยใช้ห้าร้อยขาดอยู่ที่สามร้อยสามสิบ มา สามสามศูนย์ใช่ไหม สามสามธรรมดา โอเค ไปฮะ ไปหาเขาดีกว่า นี่ครบพอดี ไม่ได้เน้นจะเอาฮานะนี่คือเอาจริงเลยนะ Peter Crouch นะครับ มาแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะ เฮ้ย ตายละลืมไปเลยว่าต้องตีปีเตอร์เคาก่อน โดดเอ้ยมาไม่ครบ มา ไปตีปีเตอร์เคาให้ขึ้น เม็ดแดงก่อนโอ้มีหน้าละไปไม่ เดี๋ยวใช้สูตรก่อน สูตรไหนดี เพิ่มแรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ เราน่าจะ สี่แล้วกัน รู้สึกว่าได้กลิ่นแบบเหมือนจะติดแล้วล่ะ เหมือนจะติดแล้วล่ะ ถ้าติดคือไปส้มต่อ ติดไปส้มต่อ ไม่ติดฮะ ทุกคน มีห้าตัวซะด้วย โอ้โห อดเลย อดไปต่อเลยฮะ อ่ะ โอเค แดงแล้ว จงครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปอัพ skill ก่อนแล้วกันฮะ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการพุ่งตัวแหละนะครับ นี่มาแล้ว ก็ว่าอยู่ทำไมมันถูกๆ จริงๆต้องไปซื้อ เพิ่มอีกแหละนะครับ ถ่ายทอดการฝึกฝนต่อไปที่ อีกสี่ร้อย ตายละ ต้องไปซื้อเพิ่ม อีกสี่ร้อยครับทุกคน ซื้อไม่จบ อ่ะ มา นี่ ได้ไหมนี่ ถึงยี่สิบสี่ไหม ถึงยี่สิบสี่แล้ว อ่านี่ไง ถึงยี่สิบสี่แล้ว แล้วเราก็ สลับนะครับ สลับไปที่ Peter Crouch ชูแวบนะครับ หลังจากสลับเนี่ย stat ดูดีขึ้นนะ stat ดูดีกว่าอีซอนเยอะอยู่นะครับ เพราะว่าเรา train ไป แล้วก็ตีเพิ่มอีกนิดนึง ฝึก ฝึกอีกนิดนึงนะครับ น่าจะ ไม่ต้องเช็คก็ได้ นี่ไง เดี๋ยวเราไปดู stat กันหน่อยฮะ ในส่วนของ Peter Crouch นะครับ คงจะต้องบอกว่า เป็นนักเตะ อยู่ลิเวอร์พูล แน่นอนนะครับ เคยค้าแข้งช่วงหนึ่งนะฮะ ก็มีความทรงจำดีๆสำหรับ Peter Crouch หลายๆลูกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฮะ Peter Crouch ร่างนี้ครับ สูงหนึ่ง สองร้อยหนึ่งเมตรนะครับ หรือ สองร้อยเอ็ด เมตรนะครับ ในเรื่องของพวกนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะครับเนาะ ก็มาดูในเรื่องของค่าพลังกันบ้างครับ ค่าพลังก็จะอยู่ที่ครับการพุ่งตัวครับ หลังจากที่เราเป็นเม็ดแดงครับ train ไปยี่สิบห้านะครับ การพุ่งตัวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบสามครับ การตอบสนอง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า การควบคุมตำแหน่ง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด การเตะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า การรับบอลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ฮะ ในเรื่องของสภาพร่างกายก็ประมาณนี้ครับผม ปฏิกิริยาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ครับ ความคล่องแคล่วว่องไว หนึ่งร้อยสิบแปด ครับผม ความเร็วก็ประมาณหนึ่งนะครับ คุณสมบัติก็ลูกโหม่งทรงพลังนะ ไม่มีปาบอลไกลนะครับ ในส่วนของ Peter Crouch นะครับ ถามว่าตรงนี้จะช่วยทีมยังไง ไม่รู้เหมือนกันฮะ เอาเป็นว่ามีลูกโหม่งทรงพลังก็รอดูครับ จี เค อย่าง Peter Crouch จะช่วยลูกโหม่งทรงพลังยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูครับ โอเคครับ เกมแรกนะฮะ รู้สึกว่าจะเล่นในบ้านนะครับผม ลิเวอร์พูลมาด้วย สี่ สาม สาม Holding ครับ ในสังเกต Peter Crouch นะครับ จี เค ของเราฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็ดูโหดร้ายเหมือนกันนะ เริ่มเกมครับ ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนนะครับ ดันกิชมาที่ มาเชลโน ครับ โอ้ลูกนี้ออกมาแล้วครับ กักโปของเราได้บอลแล้วหนึ่งที โอ้โดนสกิดไว้ได้ก่อน โซโบสไลยิงไปเลย โอ้โห ลูกนี้ คาซิยัสปัดไว้ได้ก่อนครับ เป็นลูก corner ของลิเวอร์พูลครับ เทนอาโนเปิดมา ไม่ได้ฮะ บอลออกไปทางข้างครับ เป็นบอลทุ่มของลิเวอร์พูลครับ โรเบอร์สันทุ่มมาที่กักโปเข้ามาตรงกลางให้ที่ดันคิดครับ แล้วโซโบสไลครับ โอ้โห ขึ้นนำไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ จังหวะนี้ครับผม เป็นการตวัดมาของดันกิชนะฮะ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงครับ จากบอลทุ่มนะฮะ มาที่กักโปแล้วก็มาที่ดันกิชครับ ตวัดมาให้ที่โซโบสไลแล้วก็ยิงไปครับ แหมลูกนี้ยิงหนีผู้รักษาประตูไปด้วยนะ คือมันเป็นจังหวะที่บล็อกแหละครับ แต่ว่าบล็อกไม่ติดนะฮะ แล้วบอลมันก็ใส่ๆหน่อยครับ วีเอล่าครับ ชิปมาฝั่งซ้ายให้ที่ลาฟาเอลเลอาเปิดมาแล้วโดน อือใช่เลยครับ ปีเตอร์เขาสูงมาก สูงที่สุดในผู้เล่นทั้ง ยี่สิบสอง คนนี้นะ ต้องมารอดูลูกนี้ปีเตอร์เขาโอ้โห ไม่ตรงกรอบครับ พุ่งไว้ก่อนนะครับ รับได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง ไปครับโซโบสไล ไหลออกมาทางขวาให้ที่เทนอาโนฮะ โมซาร่า มาเชลโนดันกิตลูกนี้ โอ้โห ยังจะคืนมาที่โมซาร่าอีก คิดอะไรอยู่ทำไมไม่ยิงไปเลย <laughs> อืม ลาเฟลเลอา นาทีที่สามสิบครับ เลอาต่อบอลทูกันกับตอเรสฮะ บอลออกไป เทนอาโนครับ รับบอลไว้ได้ เข้ากลางมาที่มาเชลโน ค่อยๆลำเลียงบอลมาฮะ จากแดนหลังครับ เจอหลาดดันกิช มีช่องหรือยัง กักโปว่างหรือยัง กักโปว่างแล้ว กักโปเอาอย่างไรครับ ดึงมาหนึ่งที กักโปไปไม่ได้ฮะ ไหลมาที่มาเชลโน พลิกบอลกลับมาไว้ได้ครับ ช่องว่างนี้ แล้วกักโป ยิงยังไง โอ้โห ยิงไม่ตรงอย่าง อย่างชัดเจนเลยอ่ะ <laughs> ถ้าจ่ายเข้าไปตรงกลางมันอาจจะมีลุ้นมากกว่านี้นะ อ่ะโอเคครับ ในครึ่งแรกครับ เดี๋ยวเราไปดูปีเตอร์เคากันหน่อยสิ ปีเตอร์เคาครับ อยู่ที่ หกจุดศูนย์ ฮะ เอาเป็นว่า stat ของอ่าตัดเกรดของนักเตะนะครับ ไม่มีใครสอบตกนะครับ เอ้ย มี มีกัปโป ห้าจุดเก้า จังหวะที่ยิงนั่นแหละ ไปครับ เข้ากลางมาโมซาร่าครับ เจอราร์ด มาที่ซูโบสไลด์ลูกนี้อีกลูกหนึ่งครับ โอ้โหครับ ขึ้นนำไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับ โซโบสไลด์ครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวปีเตอร์เขานะครับ ใน ไม่คืนวันนี้ก็พรุ่งนี้แหละนะครับ ดูก่อนว่าวันนี้จะลงเวรกี่โมงฮะ ขึ้นนำไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับ มีโอกาสที่ปีเตอร์เขาจะขยับตัวนะครับ ไม่กี่จังหวะนะครับ ประมาณสักสองจังหวะนะครับ แต่ยังไม่ได้มีการ ปัดป้องอะไรที่มันดูอันตรายใดๆครับ กับ การเสียประตูเลยนะฮะ เกมนี้อาจจะไม่ยากมากครับ ส่วนของปีเตอร์เขาก็เล่นง่ายครับ เจอหลาดลูกนี้ ออกมาที่กักโปครับ กักโปเปิดมาให้ที่ดันกีดสูงเกินไปครับ เลยหัวดันกีดไปหน่อยนึง แล้วก็ดักบอลไว้ได้ครับ โรเบอร์สันเข้ากลางมาที่ สโบสไลด์ ชื่อหลัก มาเชลโน เล่นบอลถูกกันครับ มาเชลโน พลิกบอลดีครับ มาเชลโนยิงได้เถอะ ยิงเถอะ โอ้โห ติดบล็อกไปนิดนึง คาซิยาครับ จุดพลุมาตรงกลาง บอลยังเป็นของโอเพนเฮดโทษทีฮะลิเวอร์พูล <laughs> มาเชลโน แหมลูกนี้แทงแรงไปหน่อย เป็นบอลอีกฝั่งหนึ่งฮะ มี ไม่รู้โดนใครหรือเปล่านะครับ เป็นบอลออกไปครับ น่าจะเป็นลิเวอร์พูลทุ่มมา มีการเปลี่ยนตัวสองคนครับ มียูเซบิโอ แล้วก็ใครสักคน มาครับ ทุ่มมาแล้ว โซโบสไลหัวแดงแล้ว มีโอกาสที่จะเปิดนะครับ โมซาร่าลูกนี้ เปิดมา ไม่ถึงกลางโปฮะ ล้ำหน้าก่อน ลูกนี้ล้ำหรอ เออล้ำจริง กว่าจะเปิดได้นะ อ่ะถือว่า เกมแรกไม่น่าจะยากเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดกันฮะ การตัดเกรดของเกมแรกครับ อ่าในส่วนของ ปีเตอร์เขานะครับ แทบจะไม่ได้ทำหน้าที่อะไรสักเท่าไหร่นะครับ ก็อยู่ที่ หกจุดศูนย์ นะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ดีกว่า ปีเตอร์เขา เจ็ดจุดแปด นะครับ อ่า ก็ไม่ได้ต่ำที่สุดนะครับ ก็อยู่ในเนี่ยครับ ส่งสองผ่านหนึ่งนะ มา เดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งฮะ เกมที่สองกันดีกว่า โอเคครับเกมที่สองฮะเล่นในบ้านลิเวอร์พูลอีกรอบหนึ่งครับ ลิเวอร์พูลนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนครับด้วยแผน สี่ สาม สาม Holding ครับ โอ สี่ สอง สี่ละ เริ่มเกมครับดันกิชเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนครับ มาครับ โมซาร่าเจอราด ไหลออกมาสวยครับกักโปจะบอลได้ครับ บอลเป็นลูกออกข้างครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูล มาที่โคดี้กักโปครับ กักโปกักโปโอ้ลูกนี้พลิกมาแล้ว ลูกนี้ยิงเลยโอ้โหโซบอสไลน์ครับผมสองเกมสามประตูฮะ อย่างใช่ครับผม โอ้โหโซบอสไลน์ครับ ดูเด่น มากๆนะฮะในโหมด Manager ไม่ต้องจับนะลูกนี้ หวดเต็มข้อรอเต็มแข้งไปได้เลยครับ ลูกไฟลูกไฟ ไฟโบล ครับขึ้นนำไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม ลองดูซิว่าปีเตอร์เขาจะมีงานหนักไหมในเกมนี้ เอ้ยนันคิดโอ้โหกระโดดอะไรอย่างนั้นนะ อือหือหม่งก็หม่งไหมวะไม่ไม่ถูกนะหม่งเบ้าหม่งเบ้า แฮร์รี่เคนครับออกขวามา ให้ที่โยนครับ เปิดมาตรงกลางแล้วปีเตอร์เขาครับ ทุ่มบอลทุบบอลออกมา โยนใคร เป็นบอลโต้กลับของลิเวอร์พูลครับ อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าการจ่ายบอลดูโยนยาวนะ ดังกินครับ เอาตัวรอดได้ครับโซบอสไลน์แม่เมื่อกี้ ไม่เห็นเพื่อนวิ่งนะฮะแต่ก็ยังกล้าจ่ายอยู่นะเพื่อนไม่ได้วิ่งทำทางเท่าไหร่ครับ โอบามายองครับลูกนี้ โคนาเต้ดักบอลไว้ได้ครับโซบอสไลน์ ไหลออกมาที่เคนนี่ดันกิชครับ เคนนี่ดันกิชพลิกบอลสักหนึ่งทีไหม เปิดได้ไหมเปิดมาอยู่โซโบสไลน์โดนดึงมานิดนึง ถึงจังหวะนี้แล้วกักโปได้มง แต่ โอ้โหลูกนี้เอาเถอะ โอ้โหเอาละเจอละจังหวะนี้ครับผมขึ้นนำไปที่สองประตูต่อศูนย์ฮะ เป็นบอลแบบคุกคีคุกคีหน้ากรอบเขตโทษนะครับ เนี่ยลูกนี้คุกคีคุกคีครับโซโบสไลน์จับบอลไว้ได้ครับแล้วก็ไหลให้ที่เจอล่าครับไม่ต้องจับ ยิงได้เลยนะฮะ ขึ้นนำไปที่สองประตูต่อศูนย์นะครับ ครับเจอหลาดไหลออกมาครับแหม่ไหลแรงไปครับเดี๋ยวเราไปดูการตัดเกรดในครึ่งแรกกันฮะการตัดเกรดในครึ่งแรกมีใครสอบตกบ้างไหมมีมีฟานไดแล้วก็โรเบอร์สันนะครับผม คนที่ดีที่สุดน่าจะเป็นโซโบสไลน์นะครับ เจ็ดจุดเจ็ด ครับ รองลงมาก็เป็นโคดี้กักโปโอโทเดียเป็นเจอราร์ดแล้วก็โคดี้กักโปนะครับ ลูกนี้ไหลมาอาจจะดูแรงนิดนึงแต่โมซาร่าเหมือนจะถึงนะฮะ ชนกับแฟรงค์ไรกาด คาวาโย แลมพาร์ด รู้สึกว่าอีกฝั่งหนึ่งเขา setting แปลกๆนะ setting การจ่ายบอลแบบลูกลูกกลางอากาศเยอะเกินไปอ่ะ ลูกนี้แรงเกินครับโรเบอร์สัน รับบอลได้ อืมแต่ก็จ่ายบอลไม่ดีเหมือนกัน ฟิมปง บอลจะเป็นของใครเจอราร์ดโรเดียแลมพาร์ดนะหันหน้ามาครับแหม่ ลูกนี้ กว่าปีเตอร์เขาจะได้ออกแรงก็นาทีที่หกสิบสองแล้วนะครับ ในกระโดดปัดป้องไปบ้างนึงครับ นี่ครับการจ่ายบอลของอีกฝั่งเขาดูเซตแปลกๆนะ เซตจ่ายบอลลูกกลางอากาศ เอาละลูกนี้แทงมาอย่างนี้ครับ killer pass แน่ๆครับดันกิสโอ้โหเนี่ยครับ ดันกิสคือแบบ ตัวเล็กแต่ยิงแรงมากนะครับ ลูกนี้เหมือนกับเป็นโซโบสไลน์นะครับในการแทงทะลุช่องมาฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งว่า บทสรุปของเกมนี้นะครับใครเป็นคน assist ให้เคนนี่ดันกิชฮะ คือนำไปที่สามประตูต่อศูนย์ไม่น่าจะมีปัญหานะในเกมแรก เกมนี้ ดันผ่านครับ เปิดมาเข้าตรงกลางแล้วก็ยิงครับเคนนี่เคน ยิงติดบล็อกนิดนึงก็เป็นลูก corner ครับของอีกฝั่งหนึ่ง โมดิชครับเปิดมาแล้วได้โมงโอ้โหปีที่เขา หนึบหนับอย่างรุนแรง เอาอยู่เฉยเลยเมื่อกี้มงก็มง เอาละโอ้โหสูงมาก <laughs> สูงกว่ายูฮันไครไปเยอะอยู่นะ เอาลูกนี้โหม่งตั้งมาครับได้อยู่เจอหลาดจับบอลโอ้จบไปครับเอาไปดูการตัดเกรดกันหน่อยฮะ ก็ ถือว่าคนที่สอบไม่ผ่านคนเดียวคือโรเบิร์ตสันครับโอ้ปีเตอร์เขา ห้าจุดแปด ปีเตอร์เขาก็สอบไม่ผ่านด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันนี่ครับ เนี่ย โซโบสไลน์นะครับ ยิงหนึ่ง แอสซิสต์สองเลยนะฮะ เออ นี่ไง ยิงหนึ่ง แอสซิสต์สองนะฮะ ลูก killer pass ที่ เอ่อ ดันกี้ยิงนั่นแหละนะครับ ลูกนั้นแหละ ในส่วนของปีเตอร์เขาอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นะครับ ก็ไม่ได้เป็นคนที่ เอ่อ เรตติ้งต่ำที่สุดนะครับ จะเป็นโรเบอร์สันนะครับ นะ อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เอามาทำ full team ได้เหมือนกันครับ ในส่วนของปีเตอร์เขาครับ ด้วยความสูงของเขาที่ค่อนข้างที่สูงมากนะครับ แล้วก็อยู่ลิเวอร์พูลครับ ดังนั้นสามารถที่จะเอามาทำ full team ลิเวอร์พูลได้แบบ ไม่เคอะเขินอะไรนะครับ สามารถ <laughs> เนี่ยประมาณนี้ครับ สภาพทีมก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปตามกันได้นะครับ ในส่วนของปีเตอร์เขานะครับ หรือแม้กระทั่งคนอื่นๆนะครับ อย่างเช่นนูเยสตำแหน่ง ซี บี นะครับ ถ้า request มาเดี๋ยวจะจัดให้อีกทีนึงนะ ขอรวบรวมเงินใน ไอ ดี นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันครับ สำหรับ อี พี สวัสดีครับ